เข้าสู่ปัญญา ในสมาธิ พอจิตสงบลงไปแล้ว มันมาจ่ออยู่ที่จิต มันไปไหนแล้วสติสัมปชัญญะ มันมาจ้องมองอยู่ที่จิต ในบางครั้งจิตอยู่นิ่งๆเขาก็จะรู้ตัวว่าเขานิ่ง พอนิ่งแล้วก็จะเกิดความคิด เกิดความคิดขึ้นมา ความคิดอันนี้ มันคิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เรียกว่าภูมิความรู้ มันผุดขึ้นมา ทีนี้ความคิดอันนั้น มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว มันกระโดดไป กระโดดไปโน่น กระโดดไปนี่ เราผูกลิงเอาไว้ ดูเล่นอย่างไร จิตของคนเรา ทั้งในสมาธิ ทั้งนอกสมาธิ ก็มีลักษณะ อย่างเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น มันเป็นปัญญา ปัญญาในสมาธิได้อย่างไร ได้ตรงที่ว่า เมื่อจิต เกิด คิดขึ้นมาปั๊บ เมื่อจิตเกิดคิดขึ้นมาปั๊บ สติมันมาจ่อปั๊บ คิดปั๊บ รู้ปั๊บ คิดปั๊บ รู้ปั๊บ มันตามกันไปอย่างนี้ สติสัมปชัญญะที่รู้ทันความคิดความอ่าน หรือการกระทำ ของตัวเองนั่นแหละเรียกว่า สมาธิ วิปัสสนาหรือปัญญาในสมาธิ